สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Eddie Ford แล้วนะครับผมพามาชมอันนี้กับตัว Everest รุ่นสปอร์ตนะครับเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าทำไมเรียกว่ารุ่นสปอร์ตนะ เพราะว่าตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ ใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วรุ่นสปอร์ตตัวใหม่ๆเนี่ยเขาเอาสติ๊กเกอร์มาติดได้เลยนะครับผมกับงานตัวนี้นะ ท่อ เอช เค เอส จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะท่อ เอช เค เอส จัดให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวนี้ wrap สีเทาแลมโบนะครับผม wrap สีเทาแลมโบกับพร้อมชุดแต่งงานวิกเตอร์รอบคันนะฮะ ด้านบนของเขาเนี่ยก็จะเป็น สีดำนะครับ ตัดกับสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน นี่นะฮะสวยๆเดี๋ยวเราก็เตรียมล้างรถนะครับผมส่งลูกค้าเนาะกับล้อขอบ ยี่สิบ ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศารอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าของเขาเนี่ยใส่เป็นกระจังหน้า วิกเตอร์นะครับผมพร้อมกับม้ามัสแตงแบบนี้นะครับ ไฟหน้ารมดำมานะครับผมไฟหน้าของเขาเนี่ยรมดำมาแบบนี้นะนี่เลยครับ กับผมช่อง Eddie Ford นะครับผมอยากได้แบบไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามได้เลยนะครับ กับรถสวยๆแบบนี้นะ ตกแต่งฟรีไปเลย